ส้มอ่ะส้มอ่ะส้มอ่ะส้มโอ้โหส้มมาโอ้โหแล้ววายสวยด้วยเย็ดแค่คูณสิบ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้าเกมมาแล้วนะผมก็อยู่กับวัวทองนั่นเองผมก็ในวันนี้นะผมก็เป็นวันที่ดีอย่างที่ผมได้บอกไปนะผมเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะแนะนำเสมอนะผมว่าให้เล่นวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ห้า ของแต่ละเดือนนะครับผมในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นเป็นสูตรไต่ทุนนะครับผมเป็นสูตรที่ได้ยากที่สุดแต่ได้เยอะที่สุดนะครับผมก็จะเป็นการเริ่มของผมผมขอเริ่มที่ไม้ยี่สิบเลยนะผมทุนของผมอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผมเล่นถึง หนึ่งพัน เดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็น สี่สิบ เล่นถึง สองพัน ผมจะเพิ่มเป็น แปดสิบ และถ้าเล่นถึง ห้าพัน ผมจะเพิ่มเป็น สองร้อย บาทนะครับผมโอเคขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับผมไปเร็วๆแบบง่ายๆนะผมสูตรนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมแค่เล่นแล้วก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองแต่ก็ต้องเลือกเวลาดีๆแล้วก็วันที่เหมาะสมในการเล่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกด้วยกันว่าโอ้โหวายแบบนี้สวยมากครับผม วายแบบนี้สวยอยู่ในระดับสุดท้ายก็จริงแต่มันมีหลายตัวนี่ไงมาเลยบอกแล้วว่ามันสวยเย็ดเค เออวายมันมาสวยแล้วอย่างนี้ก็เข้าไปเลยถึงพันแล้วครับผมเย็ดเคเรียบร้อยถือว่าได้เพิ่มเร็วอยู่นะผมทุนผมเจ็ดร้อยไง โอเค หนึ่งพัน อย่างที่บอกเล่นสี่สิบบาทนะครับผมแล้วผมก็จะไปเรื่อยๆเลย นะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามได้ช่วงนี้เล่นได้นะครับผมถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็ต้องรีบมาเล่นนิดนึงนะครับผมมีเวลาน้อยแนะนำว่าให้เล่นบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับผมหรือตีสองถึงตีสี่ของแต่ละ วันนะครับผมแล้วก็แต่ละเดือนเนี่ยให้เล่นเวลาที่ดีด้วยนะครับผมเวลาเนี่ยก็สำคัญแล้วก็วันที่ก็สำคัญนะเอามาควบคู่กันก็คงจะดีนะครับผมก็สูตรอะไรยังไงเนี่ยมีแจกอยู่ในกลุ่มเนาะกลุ่มในอยู่ใต้คอมเมนต์นะถ้าใครอยากได้สูตรแกนหรือว่าจะเป็นสูตรเทคนิคที่ผมเล่นแต่ละเทคนิคเนี่ยหรือจะสอบถามอะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะผมทางใต้คอมเมนต์แล้วหรือว่าจะเป็นตัวที่ผมเล่นอยู่ก็สามารถเล่นได้กับผมเหมือนกันเพราะว่าตัวนี้ผมว่ามันก็โอเคแหละมันถอนได้ถือว่าใช้ได้นะผมแตกไปร้านผมถอนได้แต่หลายวันหน่อยต้องบอกกันตรงๆเนาะแต่ก็ถือว่าได้เอออย่างน้อยเขาก็ ให้ถอนดีกว่าไม่ให้นะครับผมก็ถือว่ามีมาตรฐานพอสมควรนะครับผมนะครับผมนะครับผมโอ้โหโดด อุ้ยโดดแล้วมา ขอหน่อยได้ไหมขอหน่อยแบบใหญ่ๆขอแตกใหญ่ๆได้ไหมเพราะว่าลดเหลือร้อยเจ็ดสิบแล้วอ่ะจากพันหนึ่งอ่ะขอแบบแตกใหญ่ๆเลยอ่ะขอแตกใหญ่ๆเลยอ่ะไม่เข้าอีกเหรอขอแบบใหญ่ๆได้ไหมอ่ะขอแบบตัวใหญ่ๆโอ้โหเอาประทัดมาถ้ามาก็ต้องมาแล้วแหละเอามาประทัดประทัดอู้ยา เสียววาบเลยมาตัวเดียวเมื่อกี้เสียววาบเลยถ้าเป็นอังเปาก็จะดีมากๆขออังเปาได้ไหมล่ะขออังเปาได้ไหมล่ะอังเปาก็ยังไม่มาขอเป็นตัวขอเป็นตัวขอเป็นอังเปาอังเปาขออังเปาเหอะขออังเปาเหอะขออังเปาเหอะอังเปาอังเปามาครับผมสวยงามเย็ดเค ก็มาดิครับโคตรสวย เอาเรื่องจัดๆครับผมเย็ดเค โอ้โห mega win ไปเลยโอ้โหโอเคก็ถือว่าใช้ได้ นะก็ถือว่าโอเคมากๆเลยโอเค super mega win โอเค เอ่อได้มาเท่าไหร่เอ่ยเมื่อกี้ผมไม่ได้นับไปแล้ว <laughs> ลืมแล้วโอเค สี่พัน บาทนะครับผมก็ถือว่ารัดขั้นไปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะไปเล่น เอ้ยไม่รัดดีกว่าแปดสิบมันแหละ <laughs> นึกว่าจะรัดคิดว่าถึง ห้าพัน นะครับผมแต่ก็ไม่ถึงเดี๋ยวเราจะเล่น อ่าไม้แปดสิบแล้วก็เราจะเล่นให้ถึง ห้าพัน นะขอแบบแตกสัก big win หนึ่งครั้งน่าจะเกินนะผมว่ามีโอกาสสูงเพราะว่าเรามาถึง สี่พัน แล้วแต่ถ้าเราเล่นมันมาไอ้มาดีสวยงามเรียบร้อย ไม่แปดร้อยยังไม่ถึงนะครับผมขาดอีกห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเท่านั้นขอสักหน่อยจะได้ไหมไม้ผมก็แปดสิบแล้วโอเคมาทีละสามร้อยยี่เดียวได้อยู่นะตัวเล็กๆอย่างนี้ก็ได้อยู่แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าวายแบบไหนเป็นวายที่ดีหรือวายแบบไหนเป็นวายที่ไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะบอกว่าแบบไหนควรปรับเพิ่มนะครับโอเค ห้าพันละ ขอเพิ่มเป็นสองร้อยเลยแล้วกันนะครับผมก็ในคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยผมว่ากะมาเล่นยาวๆนิดนึงนะครับผมก็ <laughs> อย่าเบื่อกันแล้วกันเดี๋ยวผมจะเล่นดูไปเรื่อยๆนะเพราะว่าช่วงนี้มันดีนะผมเหมาะกับการเล่นมากๆและควรเล่นนานๆด้วยนะผมในช่วงนี้ถือว่า ควรที่มาเล่นอ่ะแนะนำว่าเป็นบ่ายสามโมงนะครับผมอย่างตอนเนี้ยบ่ายสามโมงห้าสิบสามเกือบสี่โมงแล้วก็มาช้านิดหนึ่งไม่เป็นไรเนาะไม่ว่ากันจริงๆผมก็แอบเล่นไปก่อนหน้านี้แล้วแหละแต่ว่าไม่ได้อัดไปนะครับผมแล้วก็โอ้โหสวยแบบนี้ก็สวยดีสองพัน แล้วก็ผมได้นะเมื่อกี้ผมได้มา สองหมื่น นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้อีกหรือเปล่านะครับผมก็ถือว่า วันช่วงนี้ช่วงทำกำไรนะรีบมาเล่นนะเอาจริงๆช่วงนี้แจกดีมากนะครับผมแต่ละเกมเนี่ยแจกจัดๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะวัวทองกับ เอ่อมันจะมีเกมพูดจิ๋วที่แจกดีเหมือนกันหลายๆคนอาจจะลืมมันไปเนาะแต่ผมยังเล่นอยู่นะเห็นผมอย่างนี้ผมก็ยังเล่นอยู่นะแต่ก็ ผมกลัวเพื่อนๆเบื่อเนาะเพราะว่าเวลาผมเล่นพูดจิ๋วเนี่ยมันต้องเล่นนานมันแตกยิบยิบย่อยๆผมก็เลยไม่ได้เอาลงมาเอามาลงแต่ว่าผมอัดอยู่นะ แต่ไม่ได้ลงเฉยๆถือว่าไม่เป็นไรเนาะถ้าเป็นส้มอ่ะก็ขอได้เลยส้มอ่ะส้มอ่ะส้มอ่ะส้มโอ้โหส้มมาโอ้โหแล้ววายสวยด้วยเย็ดเคคูณสิบ หนึ่งพันคูณสิบไปดิ เย็ดเค ก็มาดิครับก็ได้อยู่นะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ <laughs> โอเคครับผม mega win นะผมอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมโอเคขออนุญาตไปต่อนะครับผมไม้สี่ร้อยนะวันนี้ขอยาวนิดหนึ่งแล้วกัน นะอย่าเบื่อกันเลยนะเธอจ๋าโอเคไม้สี่ร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมไปเรื่อยๆนะขอแบบสักหน่อยแล้วกัน <laughs> มันจะได้เป็นหูเป็นตาเดี๋ยวช่วงนี้ผมอาจจะเล่นไม้เยอะนิดนึงนะครับผมเพื่อนๆก็ติดตามผมด้วยไม่ดิไม่ไม่ไม้เยอะหรอกผมอาจจะเล่นนานนะช่วงช่วงช่วงเนี้ยผมจะเล่นนานนิดนึงเพราะว่ามันเป็นช่วงทำกำไรนะผมก็อยากให้เพื่อนๆเล่นในช่วงช่วงนี้ด้วยนะครับผมช่วงอื่นผมไม่ค่อยบังคับหรือว่าอยากอะไรแต่ว่าช่วงนี้มันได้จริงๆนะช่วงนี้โอเคมากนะดูดูดูดีดูดีดูดูอีมาอีกสี่พันเย็ดเค ขอหน่อยแบบขอแตกอีกสักทีนะ อีกสักทีโชว์เข้าไปวัวทองลูกรักของฉัน <laughs> โอเคสวยหกร้อยได้อยู่ อีกร้อยได้ทุนคืนน่ะเนาะโอเควายตัวนี้ไม่มีผลเลยนะวายตัวที่โอ้โหมาเมื่อกี้คือวายที่ไร้ค่ามากเอาแต่อันเนี้ยดีอันนี้อยู่ในระดับสี่ถ้ามาแบบเนี้ยอีกสักตัวสองตัวเนี่ย อีกสักรอบหนึ่งละกันอีกสักรอบสองรอบเนี่ยก็คือปรับเงินขึ้นได้เลยนะถ้าใครดูเป็นอ่ะสามารถปรับเงินขึ้นได้เลยมีโอกาสแตกสูงนะครับผมแต่ถ้าปรับช้าไปอาจจะแตกในไม้ต่ำก็ได้นะครับโอ้ยวายแล้ววายยังสวยวายแบบนี้สวยมากขั้นสี่บอกเลยว่ามาในเร็วๆนี้แน่บอกเลยวายแบบเมื่อกี้โคตรสวยถ้ามันต้องมามันก็คงมาแถวนี้โอ้โหยังอีกเหรอ มันจะต้องมาในแถวๆนี้แหละมันต้องมาแล้วแหละโอ้โหยังไม่มาโอเค อุ้ยมันควรมาแล้วนะวายสวยอยู่นะวายสวยอยู่นะยังไม่มาอีกเหรอยังไม่มาอีกเหรอก็ให้นับนะผมถ้าวายสวยเมื่อไหร่นับสามสิบไม้ ถ้าสามสิบไม้นั้นไม่เข้าแนะนำว่าให้หยุดก่อนก็ได้นะไม่ต้องเล่นฝืนเล่นต่อแต่ถ้าเข้าก็จะดีมากๆแล้วก็ทำต่อได้เรื่อยๆเลยนะผมไปนับใหม่เรื่อยๆนับใหม่เรื่อยๆก็เคลียร์ไม้ด้วยละกันนะครับผมเวลาเล่นจบเคลียร์ไม้ก็คือการเล่นไม้หนึ่งบาทเนี่ยได้กำไรแล้วใช่ไหมเล่นไม้หนึ่งบาทกดทิ้งไปเลยครับผมสิบไม้ นะรอบถัดไปเราจะได้เล่นแบบสบายๆเล่นแบบไม่ต้องมากังวลว่ามันจะไปแตกไม้เล็กแตกไม้ใหญ่อะไรแบบนี้แต่ถ้าเล่นสูตรนี้ไม่ต้องทำก็ได้นะ เล่นสูตรนี้สามารถไปได้เรื่อยๆเลยนะผมผมว่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่โอเคครบยาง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 โดดสักทีถึงสามสิบไม้ปะวะ ที่ที่บอกให้ผมที่บอกให้นับสามสิบไม้ลองนับให้ผมด้วยละกันว่าถึงไหมนะแล้วตอนนี้โดดแล้วขออย่างเดียวขอให้มันแตกคูณสิบให้มันเข้าอ่ะถ้าแตกผมไปเลยผมพอเลย เอางี้ละกันถ้ามันแตกผมพอเลยวันนี้ก็ขอแค่นี้ละกันถ้ามันแตกอ่ะถ้าเป็นอ่างเปาอ่ะถ้าเป็นอ่างเปาอ่างเปาโอ้โหอ่างเปาไม่มาวะอ่างเปามาในสุดยอดเลยนะถ้าเป็นอ่างเปาอ่ะนะถ้าเป็นอ่างเปาอ่ะนะอ่างเปาอ่างเปาอ่างเปาก็ยังไม่มาอ่างเปาใจร้ายเหลือเกินขอเป็นอ่างเปาอีกแล้วอ่างเปามาขนาดนี้มึงมาเถอะมึงมาหลายรอบขนาดนี้มึงมาเถอะโอ้โหสี่พันคูณสิบเย็ดแค่ เรียบร้อยโคตรสวยด้วยโอ้โหจบสวยจัดจัด โอ้โหคิดว่าจะไม่ได้แล้วอ่างเปาโผล่มาแบบโผล่มาโผล่มาคิดว่าจะไม่เต็มล็อกแล้วอะ แต่ก็ยังได้อยู่นะโอ้โหสวยงามพระรามแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสี่สิบแปดยี่สิบ <laughs> พูดอะไรก็พูดอะเนาะโอเคก็ได้มาอีก สี่หมื่น บาทนะครับผมก็บวกกับอันเก่าก็จะเป็น สี่หมื่นแปดพัน ก็กำไรหน่อๆเลยครับผมวันนี้ถือว่าหมื่นเลยนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้แนะนำช่วงนี้ลองมาเล่นดูนะครับผมโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันใครอยากเล่นหรือว่าอยากเข้ากลุ่มหรือว่าอยากได้สูตรอะไรอยู่ในคอมเมนต์หมดเลยนะครับผมตัวที่ผมเล่นก็อยู่ในคอมเมนต์นะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ